สวัสดีครับทุกคนพบกับบ่าวต๊อบอีกแล้วครับวันนี้บ่าวต๊อบจะพาทุกคนมาทำเมนูนี้ครับเต้าหู้ไข่แซ่บแห้งครับนี่ครับ เมนูนี้จะเป็นเมนูเต้าหู้ทอดนะครับทอดแล้วเอามาคลุบแห้งครับ ก็เลยกลายเป็นเต้าหู้ไข่แซ่บแห้งครับเมนูนี้เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ เป็นกับข้าวก็อร่อยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับไปกัน เราจะตั้งกระทะน้ำมันไว้รอเลยนะครับทุกคนนี่ครับแล้วเราจะไป หั่นเต้าหู้ไข่ของเราครับพอเราจะแบ่งเป็น4ส่วนนะครับนี่ครับผ่าครึ่ง แล้วก็เอาออกแบบนี้ครับนี่ครับ เราจะได้เต้าหู้ไข่แบบนี้ครับ แล้วเราก็ผ่าอีกทีหนึ่งครับนี่ครับ เราจะได้4ส่วนครับทุกคน ที่เหลือเราก็ทำเหมือนกันครับ แต่การหั่นเต้าหู้ไข่นะครับเราต้องระวังนะครับทุกคน มีดของเราต้องคมนะครับ ถ้ามีดของเราไม่คมแล้วเต้าหู้ไข่ของเราอาจแตกได้ครับทุกคนเวลาที่เราปาดเต้าหู้ไข่ มันอาจจะแตกได้ครับ นี่ครับอันนี้เราก็ผ่าเหมือนกันครับ นี่เราจะได้แบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปคลุกแป้งกันเลยครับ อันนี้จะเป็นแป้งมันนะครับทุกคนนี่ครับเราก็เอาเต้าหู้ของเรามาคลุกในแป้งมันเลยครับ แต่ต้องคลุกระวังนิดหนึ่งครับทุกคน เดี๋ยวเต้าหู้ของเราจะแตกครับนี่ครับ นี่ เราก็ค่อยๆครับค่อยๆคลุก แบบนี้ครับ นี่ เบาๆครับแบบนี้ครับนี่ครับแค่นี้เราก็ได้แล้วครับเดี๋ยวเราจะไปทอดกันเลยครับเห็นไหมครับทุกคนน้ำมันของเราเริ่มร้อนแล้วครับ เราก็เอาเต้าหู้ของเราลงไปเลยครับนี่ครับ ลงไปทีละอันนะครับ นี่เดี๋ยวมันจะแตกได้ครับต้องระวังครับ เวลาที่เราจับนะครับต้องระวัง นี่ เราก็ขยับสักนิดครับ เพราะว่าเต้าหู้ไข่ของเราอาจจะติดก้นกระทะได้ครับนี่ครับเห็นไหมครับ เวลาที่เราทอดออกมาจากแป้งมันหน้าตาจะแบบนี้ครับ มันจะแข็งนะครับมันจะทำให้เต้าหู้ไข่ของเราแข็งครับแต่ถ้าเป็นแป้งทอดกรอบมันกรอบก็จริงครับแต่เวลาเราเอาไปผัดมันจะแตกง่ายครับทุกคน นี่ครับเราก็สังเกตดูสีนะครับ เห็นไหม สีมันเริ่มเป็นสีเหลืองทองครับทุกคน อ้าวเรียบร้อยครับทุกคนตักขึ้นได้ครับ นี่ครับเราก็ตักขึ้นใส่ตะแกรงไว้ให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะครับนี่ครับ เราทอดออกมาเราจะได้เต้าหู้ไข่แบบนี้ทุกคนแล้วก็ไปพักให้มันสะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่ครับเราก็โขลกแบบนี้ครับทุกคน แต่ไม่ต้องให้มันละเอียดมากนะครับให้มันพอหยาบก็พอครับถ้าละเอียดมากเดี๋ยวมันจะไม่สวยครับเวลาเราผัดออกมา นี่ครับ เราก็เอาแค่นี้พอครับนี่ครับ นี่ครับแค่นี้พอครับไปเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับวัตถุดิบของเราก็จะมีนะครับ เครื่องที่โขลกแล้วนะครับจะมีหอมแดงรากผักชีแล้วก็กระเทียมครับแล้วก็ต้นหอมหั่นท่อน ตะไคร้หั่นฝอย ใบมะกรูดเด็ดใบ พริกสดผ่าครึ่ง แล้วก็เต้าหู้ไข่ที่เราทอดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับ ไปกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะเติมน้ำมันพืชลงไปครับทุกคน นี่ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ราดน้ำมันพืชให้ทั่วกระทะเลยนะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ แล้วก็เอาเครื่องที่เราโขลกไว้นะครับ นี่ครับ ที่เราโขลกไว้ลงไปเลยครับ นี่ แล้วเราก็ผัดให้หอมไปเลยครับ เมื่อเริ่มจะได้ที่แล้วเราก็เอาใบมะกรูดเด็ดใบของเราลงไปครับ ตามด้วยพริกสดผ่าครึ่งครับ แล้วก็ตะไคร้ครับ ตะไคร้หั่นฝอยครับ แล้วก็ผัดอีกสักนิดครับ นี่ครับ แล้วเราก็เติมน้ำซุปลงไปสักนิดครับ นี่ครับ น้ำซุปสักนิดนิดนึง นี่ แล้วเราก็ปิดไฟไว้ครับ แล้วก็มาปรุงรสกันเลยครับ เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็น้ำปลาร้านิดนึงครับ น้ำปลาร้านิดนึง แล้วก็พริกป่นครับ นี่เผ็ดสักหน่อย ตามด้วยข้าวคั่วครับ พริกไทยเม็ดครับ แล้วก็เปิดไฟของเราอ่อนๆนะครับ แล้วเราก็จะละลายส่วนผสมของเราให้เข้ากันครับทุกคน นี่ครับ เริ่มหอมแล้วครับ นะ พอส่วนผสมของเราได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟเลยครับ แล้วเราก็เอาต้นหอมทอดของเราลงไปเลยครับ ตามด้วยเต้าหู้ไข่ครับ ที่เราทอดไปครับ นี่ เราก็ตักใส่จานครับทุกคน นี่ครับ เราจะไม่คลุกให้เครื่องปรุงเข้ากับเต้าหู้ไข่เยอะนะครับทุกคน สูตรนี้ครับ เพราะว่ามันจะทำให้ไม่อร่อยครับ ต้องโดนพอขลุกขลิกนะครับ โอ้ น่ากินมากครับทุกคน สำหรับสูตรนี้นะครับ ทุกคนสามารถไปทำทานได้ครับ สำหรับเต้าหู้ไข่แซ่บแห้งครับ นี่ครับ บ่าวต๊อบบอกเลยครับ แซ่บอีหลีเด้อ พร้อมเสิร์ฟครับผม เสร็จแล้วครับทุกคน สำหรับเต้าหู้ไข่แซ่บแห้งครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆ ในคลิปหน้าของบ่าวต๊อบครับ สวัสดีครับผม